วันนี้พี่พาเด็กๆมาเที่ยวที่สำนักงานชลประทานที่ 17
เย้ พี่เลขนั้นคืออะไร
นั่นคือประตูระบายน้ำเอาไว้กั้นกับน้ำจืดและน้ำเค็ม เด็กๆรู้ไหมว่าสีน้ำสามรสคืออะไร
ไม่รู้
ถ้างั้นเราไปหาคำตอบที่ตรงนั้นกัน
โอเค
ชลประทานมีคำตอบ
สำหรับ การบริหารจัดการสี่น้ำสามรสที่พวกเราเคยได้ยินกันเนี่ย จริงๆแล้วสี่น้ำเนี่ยก็คือปัญหาที่เกิดจากน้ำสามชนิด นะครับเพราะสภาพภูมิประเทศของจังหวัดนราธิวาส ด้านตอนในก็คือฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเป็นเทือกเขาสูงนะครับ ส่วนด้านตอนกลางก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับแล้วก็มามีพลุที่สำคัญเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอยู่2พลุก็คือพลุโต๊ะแดงกับพลุบาเจาะ นะครับส่วนด้านตอนปลายเนี่ยเราจะเป็นสันทรายนะครับเชื่อมต่อกับทะเลอ่าวไทย งั้นเราจะมีน้ำที่เข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่อยู่3ชนิด ก็คือเราจะมีน้ำจืดนะครับเราจะมีน้ำเปรี้ยวที่ไหลออกมาจากพลุนะครับ แล้วก็เราจะมีน้ำเค็มจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง น้ำทั้ง3ชนิดเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาในแต่ช่วงฤดูเนี่ย สี่อย่าง นะครับก็คือในเรื่องช่วงฤดูฝนนะครับจะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของเทือกเขาแล้วก็จะไหลลงมาบ่าล้นตลิ่งของแม่น้ำลำน้ำต่างๆท่วมพื้นที่นะครับในพื้นที่ราบลุ่มบริเวณช่วงตอนกลางนะครับแล้วก็ในช่วงของ ฤดูฝนนะครับน้ำทะเลจากอ่าวไทยเนี่ยจะหนุนสูงนะครับทำให้การระบายน้ำออกจากพื้นที่เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเป็นเวลานานนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เนี่ยบางช่วงบางปีเนี่ยถึงเป็นเดือนๆนะครับส่วนในช่วงฤดูแล้งนะครับเมื่อน้ำต้นทุนต่างๆเนี่ยไม่มีฝนตกนะครับทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ในลำน้ำต่างๆมีน้ำน้อยประกอบกับอาจจะมีน้ำเค็มหนุนจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาตามลำน้ำที่เชื่อมต่อ กับ ทะเลอ่าวไทยนะครับทำให้เกิดเป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับก็ไม่สามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์เพื่อการ อุปโภคบริโภคได้นะครับแล้วก็ในพื้นที่ของนราธิวาสเนี่ยเรามีพลุ นะครับที่ในช่วงฤดูแล้งที่ระดับน้ำในพลุลดต่ำลงเนี่ยเมื่อเกิดฝนตกลงมาน้ำที่ไหลออกจากพลุนะครับ ก็จะ ทำให้คุณภาพน้ำต่ำลงเพราะเมื่อ สารที่อยู่ในพรุเวลาสัมผัสกับอากาศนี่จะเกิดเป็นกรดกำมะถันงั้นน้ำที่ระบายผ่านกรดออกมาเนี่ยจะทำให้น้ำในลำน้ำต่างๆเนี่ยเป็นน้ำเปรี้ยวนะครับแล้วก็น้ำที่ไหลออกมาจาก พรุเนี่ยก็จะทำให้พื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับคุณภาพต่ำลง นะครับส่วน ในเรื่องของน้ำเค็มนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรา ในลำน้ำที่ติดกับ ทะเลอ่าวไทยเนี่ยในช่วงฤดูแล้งก็จะมีอิทธิพลของน้ำเค็มเข้ามาลุกล้ำในพื้นที่ นะครับจะทำให้เกิดปัญหาอยู่4อย่างก็คือ น้ำท่วมนะครับในช่วงฤดูฝนน้ำแล้งการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนะปัญหาน้ำเปรี้ยวนะครับแล้วก็ปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่ นะครับ สภาพ ของปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีนะครับจนมาในปี 2517 เนี่ย ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับได้เสด็จพระดำเนินมาแปรพระราชฐานที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นะครับทรงมีพระดำริให้กรมชลประทานเข้าไปดำเนินการในการแก้ไขปัญหาในเรื่อง น้ำทั้ง3ชนิดและก็ปัญหาทั้ง4อย่างนะครับซึ่งกรมชลประทานก็ได้มีการดำเนินการสนองพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2517 ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการขุดคลองระบายน้ำนะครับทำคันกั้นน้ำก่อสร้างสถานีสูบน้ำทำอาคารบังคับน้ำเพื่อการเก็บกักน้ำและเพื่อการป้องกันน้ำเค็มนะครับเรามีการก่อสร้างระบบส่งน้ำนะครับเข้าไปยังพื้นที่เพาะปลูกนะครับเพื่อนำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรนะครับเรามีการทำอาคารควบคุมระดับน้ำในบริเวณขอบพรุนะครับเพื่อรักษาระดับน้ำในพรุเนี่ยไม่ให้สารไพลายที่อยู่ใต้ดินเนี่ยสัมผัสกับอากาศเพื่อไม่ให้ เกิดการแพร่กระจายของดินเปรี้ยวและน้ำเปรี้ยวมากขึ้นในพื้นที่นะครับ และผลสำเร็จของการที่กรมชลประทานได้ดำเนินการเนี่ยก็สามารถที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลองระบายน้ำหน้าประตูระบายน้ำระบบส่งน้ำคันกั้นน้ำสถานีสูบน้ำต่างๆเนี่ยเราใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาทั้งในช่วงฤดูแล้งและช่วงฤดูฝนนะครับทำให้ผล การดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญและก็ราษฎรก็สามารถที่จะ ใช้พื้นที่นะครับการเกษตรในการที่จะเพาะปลูกการทำนาข้าวการทำการเกษตรการเลี้ยงสัตว์การทำประมงในพื้นที่นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรก็ดีขึ้นโดยลำดับครับ